วันนี้นะคะพวกเราสองคนก็มีไม้ที่อยากจะมา battle นะคะ ระหว่าง
Felet Woven 88 และ
Yonex Astrox 88D Pro ป๊อ
เดี๋ยวเจมเห็นนะ
เจมหักป๊อ
อ่ะ
เจ้าของไม้ทำอะไรกับไม้ผม
ไม่ต้องไว้กลัว
ถ้าลูกบุกของติงกับของแหวนแรงที่เราใช้ลูกบุกนะ เอาแรงเราก่อนนะ 1 2 3 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหวนค่ะ
ซันนี่นะคะ
วันนี้นะคะพวกเราสองคนก็มีไม้ที่อยากจะมา battle นะคะสำหรับใครที่มีคำถามอยู่ว่าควรจะเลือกไม้ไหนดีนะคะ ระหว่าง
Felet Woven 88 นะคะ ซึ่งเป็นไม้ตัวล่าสุดของเขาละกันเนาะไม้ตัวท็อปนะคะ และ
Yonex Astrox 88D Pro Gen ที่ 3 นะคะ ซึ่งก็เป็นไม้ของวิวกุลวุฒินะคะ อันนี้เป็นไม้ของโกวิเชมนะคะสองตัวนี้จริงๆอ่ะที่อยากจะเอามา
โกวีเชน
battle กันนะคือเลขมันเหมือนกันนะ ก็คือ 88 อันนี้เป็น Woven 88 ไง
Woven 88 88 รู
แต่อันนี้คือ 88D Pro
ชื่อ
ชื่อนะคะทำไมเราถึงเอา
<laughs>
2 ตัวนี้มาเทียบกัน เขาว่ามันคือจัดอยู่ในไม้ all round แต่มันเขียนข้างๆว่า offensive ก็คือเป็นไม้บุก ก็คือ all round บุก
พี่เปอร์เคยเล่าให้ฟังบอกว่าไม้สมัยนี้มันจะไม่ได้แบบออเราจ๋าอย่างเดียว หรือว่า speed จ๋าอย่างเดียวคือ มันก็เป็นปัญหาของคนใช้ไงที่เคยบอกไปว่าแบบออเราแต่ว่าน้ำหนักบุกหายเขาก็เลยทำเทคโนโลยีหรือว่าหาวิธีออกแบบยังไง ให้มันสามารถเป็นออเราที่ยังบุกได้ดีหรือเป็นไม้บุกที่ไม่ได้ช้าจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม อ่า อืมอืมอืม
ก็เลยเป็นที่มาของการ battle ในวันนี้ แล้วก็เป็นที่มาของการที่เขาเรียกว่าเป็นไม้ control ที่มีคำว่า offensive อยู่ข้างๆ
อ่า
ไม่ต้องงงนะไม่ต้องงงคือเขาก็พยายามทำให้เราตีได้ดีขึ้นบุกได้ดีขึ้นหาไม้ที่มันเข้ามือได้ง่ายขึ้นนั่นแหละส่วนในเรื่องของสเปคจริงๆก็เคยมีพูดไว้แล้วนะคะในรีวิวเดี่ยวของตัว
ค่ะ
88 แล้วก็ตัว Astrox 88D Pro ก่อนหน้านี้นะคะสามารถไป search ดูแบบถ้าใครอยากดูละเอียดละเอียดเนาะแต่ว่าคร่าวๆ
คร่าวๆก็คือเป็นไม้บุกนะคะ อันนี้ก็บุกชัดเจนเลยนะคะ น้ำหนักไปค่อนข้างทางหัว แล้วก็ก้านเนี่ยก้านแข็ง
แข็งเลย
<laughs> ก้านแข็งเลยนะคะ คิดว่าคนที่ใช้อะก็จะต้องเป็นคนที่เป็นสายบุกแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องมีความแข็งแรงนะคะ เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เพราะว่าความแข็งของตัวก้านทั้งสองตัวนี้ อันนี้ก็บอกว่าก้านแข็งกันนะแต่เขายังเหลือ
แต่มันไม่ได้แข็งสุดใช่
จุดหนึ่งเอาไว้ให้เว้นที่ว่างสำหรับ
นิดนึง ยังไม่สุด นี่ยังไม่สุดยังไม่สุด
ความ แข็งที่ยังเหลือ ความนุ่มที่ยังเหลืออยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เรียกได้ว่าแข็งเลย แข็งพอๆกับพวก100 ZZ นะ ในมุมมองของแหวนนะ feeling ของแหวน
แต่เขายังไม่ได้บอกว่าแข็งที่สุดนะคะ
เขายังไม่บอกนะคะ แต่ว่าเราก็ว่ามันก็แข็งแล้วแหละตัว 88D Pro Gen 3 เนี่ยนะคะถ้าใครที่มีคำถามสงสัยว่ากำลังตัดสินใจอยู่นะคะกำลังหาไม้บุกหรือว่าไม้บุกที่อาจจะยังใช้ได้สำหรับมือโดยทั่วไปสำหรับพวกเราๆกันนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ขึ้นเอ็นมา ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Nano Power 0.66 นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นน้องเจมส์นะคะ
ของ Felet
เรียกว่าให้มายืมนะคะ บอกว่าขึ้นเอ็นมาใหม่เลยเป็นตัว BG 80 Power ที่ 28 ปอนด์นะคะ
อุ้ยจริงๆใกล้เคียงกันมากเลยนะนี่ก็ power เหมือนกัน
ใกล้เคียงใกล้เคียง
power ที่ 27 ปอนด์นะคะ
อ๋อ power เหมือนกันอีก
power เหมือนกันนะคะ
88 เหมือนกันก็ power เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวมาแต่ว่าน้องเจมส์เขาแกะ
แน่นอน
grip อ่ะ อันนี้คือ grip G6 นะ ของตัว Felet G1 ก็คือ G6 ของเขานะคะ ซึ่งขนาดเอาจริงๆนะมันเท่ากันนะ เพราะว่าน้องเจมส์เขาแกะ grip มานะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือแกะ grip แล้วพัน cushion นี่ไหลทบด้วยนะคะเหมือนว่า side grip มันเท่ากันเลย
ก็อยากรู้ feeling แบบแค่ถือขึ้นมาเป็นยังไงต่างกันยังไง
แค่ถือเหรอ แค่ถืออันนี้คือหนักหัว
อ่ะ
แค่ถืออันนี้คือหนักหัว แค่ถืออันนี้ก็หนักหัวนะ แต่ก็ยังมีความแบบ frame ไม้ที่มันลู่ลมอยู่ อันนี้ feeling แรกนะ อันเนี้ยเนี่ยจับอย่างเงี้ย
โอ้ เออหนักจริง
หนักหัวไหม
นี่คือ 4U เหมือนกันแต่ว่าแบบคือหนักหนักจริงคือจับปุ๊บ
4U 4U
มันถ่วงลงไปตรงนั้นเลยอ่ะ
4U 4U ใช่ใช่ใช่ 4U เหมือนกัน
นะคะก้านแข็งไหนมาดูดิก้านแข็งไหม ใช้แรงประมาณนึง
ป๊อ
อย่าให้เจมเห็นนะ
เจมหักป๊อ
อ่ะ ไม่ได้แรงเยอะขนาดนั้นนะคะแต่ว่าให้ดู อ่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ค่อยไป
ไม่ค่อยไป
อันนี้ไม่ค่อยไปเพราะแรงเราไม่ถึง
ไม่ค่อยไป ใช่คืออันเนี้ยมันแรงใกล้ๆกันแหละถ้าแรงมากที่สุดเท่าที่ทำได้โดยที่มันไม่หักประมาณนี้
เฮ้ยไม่ต้อง พอแล้ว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 เจ้าของไม้เจ้าของไม้ทำอะไรกับไม้ผม
ไม่ต้องไม้กลัวเจมพวกนี้เขาเหยียบได้เลยนะ จริงหมายถึงอันนั้นนะเหยียบได้เลย <laughs>
หมายถึงว่า เอามา มาเป็นไงบ้างพี่ติง2ตัวนี้นะคะตัว Felet 88 กับตัว
โอ้โห
Astrox 88D Pro Gen 3
ก็ตอนนี้แขนชาไปหมดแล้วนะคะ อย่างแรกต้องบอกก่อนเลยก่อนที่เราจะไปสรุป feeling ว่าทุกแบรนด์นะคะไม่ว่าเขาจะทำไม้ออกมามันไม่มีแบรนด์ไหนที่ตั้งใจทำไม้ที่ไม่ดีออกมานะ
ถูกต้องถูกต้อง
เพียงแต่ว่าไม้นั้นน่ะสเปคเราอ่ะจะตีได้หรือเปล่าเราแข็งแรงพอที่จะตีไม้เขาได้หรือเปล่านะคะวันนี้ก็
หรือว่าแข็งแรงเกินไปเราก็จะอาจจะไม่เหมาะกับไม้นั้นก็ได้มันก็เหมือนหาคู่ที่ใช่
ใช่ ถูกอย่าง ถูกต้องถูกต้องคือบางคนตีก้านแข็งแล้วเขาบอกตีไม่ได้แล้วบอกไม่ดีมันไม่ใช่คือเราตีไม่ถึงหรือบางคนตีก้านอ่อนแล้วบอกอุ๊ย
อืม อืม
ตีไม่มีแรงคือมันไม่เหมาะกับเราแค่นั้นเองนะคะอ่ะ
ไม้ไม่ตรงกับสเปคนะคะเมื่อเทียบการตีเอาแบบยาวๆ overall โดยรวมนะคะ 88D Pro กับตัว 88 ก็คุณสมบัติไม้ตัวท็อปนะเวลาตีไปแล้วก็รู้สึกถึง performance ของทั้ง 2 ตัวนะคะซึ่ง 88D Pro เนี่ยแหวนว่ามันจะหน่วงไปทั้งหัวหน่อยเวลาเซฟมันก็จะมีน้ำหนักเวลาตบมันก็จะมีน้ำหนักหัวนะแต่ว่าอาจจะตกไม่ได้หลายลูก
อืม
อาจจะอยู่กับมันไม่ได้นาน เพราะว่าโอ้โหเมื่อกี้เหมือนยกเวทเลยอะ
คือแขนเราไม่ถึง
ใช่
มันเป็นไม้สายบุกก็คือจะมีน้ำหนักหัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราตบอะเวลามันลงมันลงด้วยน้ำหนักหัวไม้บวกกับแรงแขนของเราบวกน้ำหนักหัวไม้นี่คือช่วยได้เยอะมากเพราะฉะนั้นลูกเซฟกับลูกตบเนี่ยมันลงแน่ๆแล้วมันไปแน่ๆนะคะก็ถือว่าทำได้ดีมากแหละไหวนะคะถ้าเรามีแรงไหวก็คือทำได้ดีมาก
อืม อืม ถูกต้องถูกต้อง ถ้าเรามีแรง นะเหมือนว่ามันก็เหมาะกับสายแบบบุกบุกบุกเลย แล้วก็เป็นคนที่มีความแข็งแรง แต่ถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าตีตัว 88D Pro แล้วอาจจะล้าอะไรเงี้ย ตัว Felet XTX อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะได้speed ความไวของตัว frame ตัดอากาศหน้าไม้เข้ามานะคะ แล้วก็จะได้เรื่องของก้านที่ไม่ได้แข็งเท่าตัว 88D Pro นะคะ ก็จะ friendly สำหรับมือแหวนอะเหมาะกับความแข็งแรงประมาณนี้ไม่ได้มีมากกว่านี้แล้วสำหรับตัวก้านนะคะ ไม่แน่นะบางทีเรา weight
ก็อาจจะตี
ก้านใหญ่ขึ้นเราอาจจะขยับขึ้นมาก็ได้
ได้ก็ได้ใช่ๆ ก็ในส่วนของลูกดาดลูกเคลียร์อย่างนี้แล้วกันเนาะลูกเข้ามาใกล้ตัวตัวนี้ก็มันก็จะหน้าไม้ช้ากว่านะคะแล้วก็บวกกับความหนักของมันด้วยเนาะเราก็อาจจะไม่ได้มีข้อมือที่แบบสามารถสะบัดได้ไวๆมากก็จะรู้สึกว่ามันจะหน่วงกว่าแต่ว่าถ้ามันโดนจุดมันจริงๆทั้งลูกบนทั้งลูกล่างคือมัน speed มันดีมากอ่ะมันอาจจะไม่ได้ต้องเขาเรียกว่ายังไงอ่ะใช้แรงตัวเองช่วยเท่ากับตัว 88 นะคะถ้าสมมติว่าเราตีถึงตีถูกจุดเนาะแล้วตัว 88 เนี่ยเป็นยังไงแหวนมันวิ่ง
สำหรับตัว XTX ถ้าสมมติลูกบุกอะแบบว่าจุดสุดท้ายอาจจะต้องมีข้อมือในการใส่ให้มันไม่เหินนิดนึง ถ้าไม่มีข้อมือเลยเนี่ยด้วยหัวไม้มันเบากว่าตัว 88D Pro อะเวลาตบแล้วไม่มีข้อมือมันจะค่อนข้างเหินวิถีมันจะอาจจะไม่ได้มุดลงง่ายเท่ากับตัว
มันเหิน
88D Pro นะคะ แน่นอนว่าตีนานๆ ไม่ล้าเท่าตัว frame นะคะ ความกว้างของ Sweet Spot ตัวนี้ก็เป็น frame ทั่วไปนะ frame ก็ไม่ได้แบบเป็น frame compact นะคะ แต่ว่าตัว 88D Pro จะออกเป็นเชิง slim นะคะ ก็จะแคบกว่านิดนึงนะอาจจะแบบ Sweet Spot เล็กกว่านิดนึงนะคะ
ค่ะ ก็เพิ่มเติมเรื่อง frame นิดนึงเนาะที่แหวนบอกไปก็คือว่าด้วยความที่ไม้ตัวนี้นะคะหัวมันไม่ได้หนักเท่าก็เวลาตีใช้ข้อมือเพิ่มขึ้นนิดนึงเพื่อให้ลูกไม่เหินแต่ตัวนี้ถ้าใครที่แบบตีเต็มวงอ่ะโอเคลูกมันก็จะสามารถช่วยส่งแรงได้แล้วก็ไม่เหินถ้าเทียบกันนะคะ
อืม อืม
ใครตบเหินแล้วไม่ได้ใช้ข้อมือมาใช้ตัวนี้ก็ยังเหินอยู่ดีนะคะอาจจะแรงขึ้นไหมแต่ก็ยังเหินอยู่ตัวนี้อาจจะช่วยได้จิกมากขึ้นถ้าแรงถึงเนาะอันนี้ย้ำนิดนึงแล้วก็ในส่วนของความแข็งของก้านเนี่ยเหมือนที่แหวนบอกไปตัวนี้จะ friendly เป็นตัวที่เราตีได้มากกว่าถ้าเทียบกับตัว Gen 3นะคะแต่ว่าอื่นๆถามว่าทั้งคู่ก็เป็นไม้ที่ดีมากนะมันแล้วแต่คนชอบถ้าแบบบุกจ๋าแล้วแข็งแรงใช้ข้อมือได้ด้วยตัวเนี้ยคือบอกได้ว่าตบมันกว่าอันนี้แต่ว่าถ้าใครที่แบบอยากเป็นสาย control รู้สึกว่าไม่ได้จะฟาดฟันทั้งเกมตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์ได้ดีมากกว่าเนาะลูกบุกแหวนเรามาชี้กันดีกว่า
อืม ถ้าลูกบุกของติงกับของแหวนแรงที่เราใช้ลูกบุกนะ1 2 3ลูกบุกสำหรับคนที่แข็งแรงเล่นเวทเป็นผู้ชายยกได้แบบ 40-50 กิโล1 2 3 ลูกดาดจิ้มจิ้มไวๆแบบดาดสวนชนปั้งปั้งปั้งแล้วเข้าไปดักหนึ่งสองสาม <laughs> มันเอกฉันท์
เป็นเอกฉันท์
แล้วก็ อะไรดีอ่ะลูกเซฟลูกเซฟ
อ่ะลูกเซฟแล้วกันความทุ่นแรงความทุ่นแรง
หนึ่งสองสาม เฮ้ยเธอ
เอกฉันท์ความทุ่นแรงก็ด้วยหัวด้วยอะไรเนาะมันทุ่นแรงแหละ
เออใช่แต่ว่าถ้าตีไปเซฟนานๆเหมือนว่า อันนี้ ถ้าเซฟนานๆนะนานๆ100ลูกเลยอะเราไม่ได้มารีวิวแค่นี้
เรามี
ก็เจ้าของไม้ให้เจ้าของไม้พอดีเหมือนป้ายยาให้มาช่วยรีวิวหน่อยนะคะเขาบอกได้ได้ได้ครับนะเดี๋ยวไปฟังนะคะจริงๆวันนี้น้องเจมมาช่วยรีวิวนะคะเพราะว่าเป็นตัวแทนเอา
ก็
88 D Pro มาให้ลอง test เทียบกันนะคะตีแบดมากี่ปี
<laughs> จริงๆเรียนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็หายไปเพิ่งจะมากลับมาตีใหม่ช่วงหลังๆเนี้ยครับปี2ปี
แล้วก็ไม่ได้ตีมานานแล้วเพราะว่าไปอยู่ที่จีนด้วยตอนนี้ก็เลยกลับมาบอกว่าเจมอยากให้เจมมาช่วยลองไม้ใหม่ตัว
นานหลายเดือนครับ
XTA วันนี้ถ้าจากที่เจมใช้ตัว 88 D Pro มากับตัว XTA เอา feeling แรกเลยพูดได้ตรงๆแบบว่าไม่ต้องอวยเลยนะ
feeling แรก feeling แรกผมว่าตัว 88 อ่ะมันใช้ effort ในการตีน้อยกว่าเวลาเราตีเราออกแรงไม่ต้องออกแรงเท่า 88 D Pro เนี่ย
อันนี้พูดถึงลูกเซฟ
ใช่ลูกเซฟทั้งลูกเซฟทั้งลูกตบเลยครับ แต่มันเหมือนมันเราใช้ effort ในการตีน้อยกว่าไม่ต้องเค้นแรงมากเท่ากับ 88 ใช่คือเหมือนแบบเคาะนิดเดียวสะบัดข้อมือนิดเดียวมันก็ไปแล้ว
ตัว 88 D Pro อ่าฮะ
อย่างเมื่อกี้ที่แบบตีออกข้างนอกเลย เพราะด้วยความชิน
<laughs> เจมอันนั้นเก้าอี้คนแล้วนะเก้าอี้คนนั่งแล้วนะเจมแล้วจุดเด่นของ
<laughs>
88 D Pro ที่เจมใช้มาเอาเมื่อเทียบกับตัวเนี้ย
จุดเด่นผมว่าถ้าออกแรงส่งดีๆอ่ะมันตบหนัก แต่ข้อเสียของมันคือลูกต่อเนื่องเนี่ยเราจะไปหมดแรงก่อนสมมติว่าเราตบไปลูกแรกมันแรงลูกสองไม่ค่อยๆเบาขึ้นสามนี่ไม่มีแรงเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแรงเราไม่ถึงด้วยแหละแต่อันเนี้ยคือมันการตบต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยมันตัว 88 อ่ะมันจะตบต่อเนื่องได้ง่ายกว่าแล้วก็ความจิกของลูกตบเวลาให้มันจิกลงเยอะๆโดย speed ลูกมันไม่ตกอ่ะมันก็ทำได้ง่ายกว่า 88 D Pro
เหรอ
ใช่
ทั้งที่จริงๆแล้วจริงๆเหมือนว่า 88 D Pro น้ำหนักหัวเยอะกว่าด้วยนะซึ่งเจมไม่ได้รู้สึกว่ามันคือหัวของตัว XTX เบากว่านิดเดียว
อืม
ด้วย balance อะแต่เจไม่รู้สึกว่ามันทำให้ลูกตบเบา
ไม่รู้สึกว่ามันเบา รู้สึกว่ามันยังมี speed อยู่แต่คือพอมันเป็น 88 D Pro ถ้าเราอยากให้ลูกมันจิกมากเราต้องใช้ข้อมือเยอะใช่ไหมครับพอเราใช้ข้อมือเยอะปุ๊บแรงเหวี่ยงแขนเรามันก็เหมือนลดไปใส่ตรงนี้แทนมันเลยไม่เยอะพอมันพอลูกมันจิกมันก็เลย
ไม่เยอะพอ
speed หาย ใช่
ดูนะคะที่ทดลองมาจากเหงื่อน้องเจมส์นะคะ
<laughs>
แล้วให้คะแน
ให้คะแนนเหรอ
น เอาด้านของความไวของหน้าไม้ให้ชี้ให้ชูขึ้นมาดีกว่าถ้าเลือกแบบความไวหน้าไม้เจมจะเลือก1 2 3อันนี้
อันนี้
ถ้าเลือกสำหรับคนที่ตบหนักเจมจะเลือก1 2 3ถ้าสมมุติว่าอยากจะเน้นความตีสบาย
อันนี้
friendly กับมือสำหรับแบบมือสมัครเล่นตีกวนทั่วไปเจมจะเลือก
อันนี้
แล้วถ้าผู้หญิงใช้อ่ะ
ผู้หญิงใช้คิดว่าอันเนี้ยเหมาะกว่า
เหมาะกว่า
obviously
เหรอ <laughs> ชัดเจนเลย
<laughs> ใช่
เจมไม่รู้สึกว่ามันตียากเลยเหรอ
มันก็ยากถ้าให้เทียบกับตัว Nanoflare 700 อาจจะนิดนึงยากกว่าที่มันยากกว่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่ายากเราแบบจะตีจนเหนื่อยไม่ไหวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ้ยอันนี้ถูกเพราะว่าถ้าเทียบกับตัว Nanoflare 700อ่ะมันจะมีความแข็งของก้านเพิ่มขึ้นนิดนึงกับน้ำหนักหัว
ครับ
นิดนึงรู้สึกว่ามันทีแรกจับ feeling แรกตอนเหวี่ยงเหวี่ยงรู้สึกไง
ตอนที่เหวี่ยงคู่กันนะรู้สึกว่าอันเนี้ยมันอยู่กึ่งกลางระหว่าง 700 Pro กับ 88D Pro นี่แหละ เพราะแบบมันก็ไม่ได้หนักเท่าหรือว่าไม่ได้แข็งเท่า 88D Pro แต่มันก็ไม่ได้
ตอนเหวี่ยงดู
ไม่ได้เบาถึงขั้น 700 Pro อะไรอย่างเงี้ยก็แต่พอลองตีดูมันก็ไม่ได้ตีแล้วเหนื่อยเท่า 88D Pro
ดู โอเคเจมส์ thank you
ก็สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วชอบดู JONGNOW แล้วชอบก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ ช่วยเราไปถึง 100,000 sub ในปีนี้ด้วยนะคะ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดู ใครมีปัญหาอยากรู้ tips and trick อะไร เราก็มี playlist สำหรับสอนโดยเฉพาะเลยนะคะ กับโค้ชป้อและโค้ชเก๋และโค้ชอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
และสนามแบดที่พวกเรามารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือสนามแบด Silver Star 2 ซอยประชาชื่น 37 นะคะ เปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงจนถึงเที่ยงคืน ถ้าใครที่อยากจะเข้ามาใช้บริการสนามแบดนัดเพื่อนมาตีที่นี่ก็ได้นะคะ เป็นพื้นยางมาตรฐาน มีที่จอดรถสะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะ